ก็ทุ่นลูกเนเดินมาทางเหนือมันนี่กันนะครับพาพี่ต่อหอมมะพร้าวนะครับดำน้านะครับหลังจากปรุงไปจังไหมครับว่าตัวดอกน้ำมันไหลแห้งนะครับหลังจากเขาปั่นไปแล้วนี่ค่ะดำเหลวไฮนึงนะครอันนี้ค่ะบนนี้อาจทีสูบเส้นอันนี้น้ำก็ได้เสียเดี๋ยวเขาปั่นอันนี้น้ำปั่นปิดหูเลยเดี๋ยวทูบอกลูกนมมาปั่นมันเดี๋ยวอยู่ตัวกาครับว่าคิดว่า เลือดอ่ะบอเ้า,เากะอันนี้เลยเสียบบมีเลย,ต,ลเลยลตัวลาลอยคือเขาอ่ะล่ะมันบะมีดอกเสียทีมเขาชอบผลิตแล้วไม่ไม่ใหญ่หมวยไม่ใหญ่หมวยอ่ะปวดนะดำนาว่าคือจับจับดีแต่วะรุ่นนี้ยังไหวอยู่ได้เป็นหวังบ้างลูนี่ เมือม่อปดทอนนี่ละ่ะเดี๋ยวเอารถดมาปันดำอีกสูบสูบให้นี่ขึ้นหน่อยนะเมือม่อสูบให้นี่จังน้อยก่าหกร้อยแปดสิบมัดพี่น้องกันกันเลยกันยิ่งจัอยงนะหวานกับเปียวกล้าคำๆพี่น้องมาจากทรงคองนะครับแล้วก็มาดำ ครับเขากำลังเห็ดหนนมเสียนอยู่แล้วให้เด้กกินเขาพอดที่ะโอ้ยหัวใจตีมงเขื่องอยู่นี่กัดแล้วเดียนะ๋ยวจะห้ยหนึ่งหา่เลยนะครับพป่น,น,อปน,น้องนี่นะครับชาวบานเขาแล้วแต่วามัน้ามันไหล ก่าอยู่ทั้งรถอยู่ก่าหลายเด้ดำจนมันเพาะเบิดนี่แล้วน้ำหมดแล้วฝนตกไหมครับหนวดปะเทศนี่ถูงงงลงไปรถดำแล้วป่ะนี่ทะเลกงว่านางาันทั้งนังไแหละอยู่มุมเด้อเอา,เาอยู่โบกวหน้า <laughs> หัวหน้าติกเด้หัวหน้ากรับร้องเด้อมวนไหลมวนบปติกดับนะป้าขคยกี่บาเอาเอา,เอาจกบอกป่ะซื้อมานเหรอดีเอาบนมือบบทฮนได้กินมือนีได้เด้กินมืออื <laughs> ่นว่าป้าบานเราเดยนะเบิร์หอดเก่าถุงปุ๋ยได้เขานะ ถ้าเขาได้ดำเนาะเขาได้ดำทุกปีได้ป่ะทินี่นั่นแหล่ะก็ยังวะแต่ว่ากากระเพงมันเปียกบาดเนาะดำดําพอดีตาบวมเมื่อเนียนอันนี้มันกาดีเลยนี่ดีปฏิกาดําพอดีมันเปียงไรโอ้มันมันอ่ะตึงปุ๋ยสิเนี่ยบอหยเพิ่นก็จ้างเขามาเนาะ จ้างไทยทั้งไหนบุ้มไอ้แต่ตลตแล้เขาเขาเตะจนมุนตัวหนึ่ดี๋ยวปีหน้าปุ่นละว้านปุ่นละมันจะได้ดำบินทงไฮเลยเขาจะได้กากน้ำไปบินนาติกเดินดำมันเลยมันเป็นน้าดำเนาะอยู่นี่นะเพิ่งคอยล้วงน้ำถ่วงปอดๆด่ปุ่นบอกเราสูบขึ้นมาพี่ล่ะแต่เราไมา่สูบ ร้องบอลูเดีย๋ยวที่ทบอกยิ่แหม่มอยู่ให้เราสูบน้ำขึ้นมาใส่พี่แล้วให้เขาเขียวก่นนะอนเนาะน้ำไหลเขก็ดีเด้น้ำแล้วมันถ่วมเข่าแล้วเว็ยนตินนี่นะเขาดำแล้วน้ำไหลเขก็ดีเด้กาลังพอดีไหมให้เมื่อกี้กระกรังถ่ายนา้ำสูบออกอีกได้เจ้เดี๋ยเขกากำลังปัน่นคุอยอยู่เด้ที่สูบออกอีกได้ออห,ไหนีิสูบไปใส่ให้น้อยดำให้หน้อยอีก เห็นบางท้มาทางใดก็อันทางทางทางเกาคอเนี่ยข้าดำเขียวย่องเลยอากากนเนาฮะเียงโอ้ยกืเห็ดหอมเขาเจ้าเห็ดนะเอาหอมติดหลังนะ พนเสียก้าเขาเป็นเฉพาเพระเสียก้าว่าไห้ละจุดลอยวัวจะว่าไห้ละสอง้อยแต่มันเดียวหัแปดสิบมัดดนกันซ้ำนี่ละ อันนี้ก็เลี้ยวต้นเท่าเนาะปูดูใด้นะคือไปเลี้ยวกั็มูเถ็ดนะปลานมาตรฐานนี่หรือเล่าชุดยอดเลยวป่า เขาตีแห้งเนาะเจ้มันคือตับตับตบางแนหน้งเนาะเปี๊ยงนั้นแล้วขายได้สี่หมืนหน่นเนาะเป็นตำบนอะไดิโว้ก็ได้หลายกวัลวละเนาะเปลงยักางไงได้เจ้ ไกลสิเหล่าแล้วพี่น้องนะครับอีกจักประมาณจักเตียงน่าจะแล้วอยู่หรอกแล้วก็ย้ายมาให้นี่นะครับผมตะก้ารเลี้ยงกะทินะครับดำให้นี่จั็กน้อยนะครับให้ตะก้านะครับพอตัวนี้เป็นน้าดินเหนียวพี่น้องมันดำง่ายไงว่านเขาแล้วก็มันบกคือหรอกเขาก็ต้องดำบางคนแหละแต่ว่าปีหน้าคาดว่าถ้าฝนดีกะทิว่านกาวอีกนะครับนี่อยู่นี่ วันกะถูกเอาเองเราก็ลงมาดาจ้างหาเจ้ามาลกุกมันก็สิดต้นทุนลงไปอีกนะครับปีนี้มันลง,ลงทุนหลายอยู่เพราะว่าเฮานซื้อกาเพิ่นมดละเปียดบาทห8รมอยแปดสิบนะครับ้าเป็นเงินหลายบาทพี่น้องห0 0พันกว่าบาทครับแล้วก็จ้างคนงานก็นยี่สิบตัวมื้อละสี400่รอยพี่น้องรวมค่ายู่ค่าจินอีกค่าจินก็เป็นขนมกับลาบหมูนะครับ กเบิด์ตสองสามพันหมดแล้วครับกายจนสี 4, ่พันตีไปรถครับน,น้มหน่นนามนี่แน่เต่ายาแน่นะครับก็ตีไปเกือบสองหมื่นนะครับแต่เห็ด่อทมันเลี้ยวพี่น้องถ้าก็สิได้ถ้าเขาราคาดีนก็สิได้ทุนขึ้นอยู่หรอกนะเป็นหนองนี่เพราะว่ามันบานมันขึ้นอยู่บ่ไใดหรอกพอนมันเป็นนาเป็นนาหอมนาหอมแถวที่นี่มันนั่นอันนั้นเนะพีน่น้องมันมันบ่ลหรือจะที่ออกไปทั้งใดเพราะว่าข้าเจ้า วานเอานะครับชุนหมากแถวนี้เรากะห้องก็เอาน้ำไปใส่เองขาเจ้าวะเลยเพราะมันวันพร้อมกันวันพร้อมกันแต่เ้องก็เพียงน้ำไปปะตูกห้อก็ต้องลงทุนดำเอาถึงที่ไรเขาถ้าบ่ลงทุนนอกก็จะเดียวน้ำไปใส่เนีนมันมันบ่าไม่มองไปเลยได้น้ำพี่น้องรับนี่แหละต้องไปเอากามาดำนี่พี่น้องเ้อก็หลายพี่น้องชุนข้าเจ้าคระบางอันได้ถอนมันตอนนึง เดี๋ยวจากให้จากน้าเคยจะกอดทถอนมันกันถอนเศษกระปูกันยังทีนะครับนะครัไปติดตามบรรยากาศไปเรื่อยๆพี่น้องน้องกะนะครับพักเที่ยงแล้วยิ่งให้กลัวกับเล่ายุทธอกกล้ากับสีเออยู่ธิผู้ใดกินซอยจูไปข้างหลังเด้อเดี๋ยวสกูบหมดบมดแก่บ่บักซีสีเอลยุทธิเทียบเทียบพอเีกเขาจะงางมันนี่นะเขาหน่อยเทียบ่ะ ซ้ำแล้วเลยเด้เนาะโอ้ขึ้นตีหลายคากงเข่าเนาะเบิดไปเจี๊บสองมืนขึ้นตีหลายขากับจะขาคนข้านครับขาเกียงก่อนฮะขากาดนีกับพ่อแหงเลยพูดอะไรพ่ออิ่มกับพ่อเด้อกัดซ้ำนั่นแหะกินซ้ำกินซ้ำอิ่มพ่ออิ่มกับจ่องอิ่มกินพ่ออิ่มกับจ่องอิ่มเด้อ น้ำปลามาอยู่ขมเอ้ยนังไมแ้มด้หนมเตียนกับเบิดแล้วเป็นไรจานึกแซ่ป้ะเพราขนมเตียนไปกินป่ะู่ะแม่กาดนะครับเดียวอยู่หายเดียวพี่น้องเด้วย พอดีอยู่เลยวะเสียยอเลือมาไลมัดนะครับลงข้าถาพร้อมด้วยหวงงไญ่หวเงเง้าวเออลุงค้าถาพร้อมให้เออฮะได้วังได้ซานานคอยว่าได้พวกเจ้าซาการเล่มาดาเทนเจ้าของ วางไหนใกล้แลยใกล้แลยใกล้แลยใกล้เลยตัวนึงว่าซาหงายมันแนี้ยเดน้อกาเนี่ยจังไรครับเนาะเดี๋ยวมันก็สีบอกดอกนี่เร็จเรียบร้อยนะครับเออกาตัวนึ่งไงกำลังใจกาตัวนึงบอกว่าซาวพอดีออเออพวนไปสูบน้ำแล้ว เด้อีกบะไรเป็นกัน่าจะบ่เกินใบสามมงกุก็น่าจะเลี้ยอยู่นะเจ้าของน้าพ่นบอกว่าให้ว่าละว่าละสามต้นเน้ยย่าเมียมบาน่ะแกไขปรัทน์เลยเจ้าเอาหล่าเอาตามห้องเย็นะหลาได้ได้แต่ได้แต่ห้วงกับเอาเบาเฟี้ยงก็ได้รอก เพ so ิ man, ่นว่าเพิ่นดำเลยตะฟียงเนาะเอาเอาดาเอาดำตะฮวงตัวเนี่ยนเอาฮวงอีโจ้หน้ากระเช้ายังไงเป็น้องถ้ามันติดแล้วกันนะครับข้างน้ำข้างยังก็ได้โอ้คือตีงามจริงครับนี่บรรยากาศพี่น้องเบิ่งนะหลังจากกินเขาขึ้นน้ำต็ดกันะครับดำกะตัวดำหน้าตัวเด้ออีกชั่วโมงหนึ่งกระล้วจะเจนนะเดี๋ยวพอไหลดี มันหลายคนนะครับบรรยากาศดีไม่อะบรรยากาศนะครับกะเสียดี่กะทั้งนั้นกะดูดมูมันอันไอ้นั่นนะครับมูมูมันขังออกอยู่หนามนะครับวันวันวันเม็ดเข่าไม่งออยเลยนะครับเพราะว่ามูมูมันน้มแขังมันอาจจะเน่าวน้ำบ่ขึ้น พอสูบเสร็จเท่ากับวันง้อยซสำม,มูน้ำขังนะครับมันจังสิได้เข่าเต็มเม็ดนะครับเต็ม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 ไฮนะครับโอเคน่น้องๆนะจังนะครับติดตามบึงคลิปนะครับกันอีกนะครับเด้อ